คุยกับพี่แต้ม วิชัยสังประภัยเขาก็บอกนะครับว่าเขาจัดหนักครับ จัดหนักจัดเต็มเพราะพวกนี้ไม่ได้หยุดง่ายๆนะท้าทายกระบวนการยุติธรรมพวกยูทูบเบอร์พวกนี้นะครับพี่แต้มบอกนะฮะพี่เรวัตก็เหมือนกัน แกพูดชัดเดี๋ยวก็จะเริ่มตรวจสอบภาษีฟอกเงิน เงินได้มาอวดร่ำอวดรวยมีบ้านมีรถโอ้ยอวดร่ำรวย อืมนะครับนะบางคนก็เรียกว่าเปรียบเปรยว่าเหมือนสามล้อถูกหวย อันนี้ก็ต้องระวังอวดร่ำอวดรวยได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายแม่ยกอืม ทั้งในและต่างประเทศก็ระวังก็ต้องมันเงินทุกบาททุกตังค์ที่คุณได้มามันคือเงินได้พึงประเมิน นะครับเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรเพราะฉะนั้นเงินได้ ตั้งแต่มาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งจนถึงสี่สิบวงเล็บแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ว่าคุณจะได้มาจากการรับบริจาคพญานาค เอ่อกิ้งกือ ยูทูบเบอร์ นะหรืออะไรต่างเงินเหล่านี้ต้องนำไปคำนวณภาษีเงินได้ เพราะนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ นะไม่แน่นะถ้าคุณโดนภาษีย้อนหลังเนี่ย ตายนะครับ โดนทั้งเบี้ยเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่มเนี่ยตายนะครับ ตายอย่างเดียวครับ ต่อไปคุณต้องกลับไปอยู่บ้านเดิมที่กกอกนะเหลือแต่ฝาบ้านเหมือนเดิมนะครับวันๆเนี่ยคุณมานั่งไหว้พญานาคนางรำเนี่ยคุณมีรายได้เท่าไหร่นะมันจะโดนเจ้าหน้าที่สรรพากรดำเนินการ เงินที่เขาโอนมาเนี่ยที่รับมาบริจาคมาเนี่ยเอาไปจ่ายค่าทนงค่าทนายอะไรก็จะโดนหมดอ่ะ เนี่ยตอนนี้มันใกล้ถึงจุดจบแล้ว นะครับมันมันจุดจบมันจะใกล้มาแล้ว